สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆ มาทำความสะอาดพื้นที่ตรงนี้เนาะพี่น้องจ๋า ปีที่แล้วยายกบปลูกผักสลัดแถวนี้พี่น้อง ปีนี้ยากหลายพี่น้องจ๋า ยากหลาย บ่ทันได้มาทำความสะอาด บ่ทันได้มาเคลียร์พื้นที่อยู่ วันนี้ได้ บ่ทันได้ร้อนเท่าไหร่พี่น้อง เดี๋ยวจะทำความสะอาดไปก่อนวันละนิดวันละหน่อยเพื่อนๆ จ๋านี่ โอ้ย เต็มเลย มีแต่เครือพี่น้อง เครือไม้เครือหญ้าขึ้นเต็มอยู่ เคลียร์ก่อนพี่น้อง เคลียร์พื้นที่ ปีที่แล้วปลูกพริกหยวกตรงนี้ โอ้ย งามคักงามแน่ ปีนี้งานหลาย พาเพื่อนๆ มาเคลียร์พื้นที่วันละนิดวันละหน่อย ขึ้นเต็มเลย ต้นกระพงกะเพราตายเบิดเลย เครือขึ้น งามแท้ ในต้นยงต้นหญ้า ต้นเครือไม้ สิ่งที่บ่ต้องการนี่ ขึ้นงามกว่าหมู่คนปลูกไว้ตัวนี้ ดูพี่น้องดู ขึ้นได้ขึ้นดี เดี๋ยวจะเอาดินมาใส่ ปลูกผักสลัด ปลูกพริก ปลูกผักสลัด อันนี้ก็ต้นข่า เป็นข่าใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ข่าใหญ่ ยายกบกันปลูกไว้ถ้าขุดกินเวลาทำต้มยงต้มยำ กินในครัวเรือน เครือขึ้น บ่ได้รดน้ำจักที บ่ได้มาทางนี้จักทีเลยนี่ ต้นกระพุงกะเพราตายเบิด ขึ้นคุ้มต้นไม้เบิดเลย คุ้มยาวไปหาต้นบักนาวนั่นน่ะนะเพื่อนๆ จ๋าน่ะ ข่ากำลังงาม กำลังแตกกอ เดี๋ยวรดน้ำก็ฟื้นขึ้น เอาเครือออกให้ก่อน เครือคุ้มเบิด แดดบ่ค่อยร้อนก็มาทำวันไหนแดดร้อนก็ ตอนค่ำ แดดลมลมตกจึงค่อยมาเพื่อนๆจ๋ายามกลางวันแดดมันร้อน ตอนกลางวันแดดร้อนก็ทำบ่ไหว ขึ้นคุ้ม ต้นทับทิมเบิดเลย เหนียวซ้ำนะเกี่ยวยังบ่อยากขาด เกี่ยวเครือออกก่อนแล้วค่อยสิเอาอัน จกเอาเสียมมาดาย มาดายหญ้า ยายกบเอาอิฐบล็อก กันไว้ เวลาปลูกผักปลูกอะไรอันใส่ฝุ่นใส่อะไร ใส่ขี้งัวขี้ควายแล้วมันจังอันรดน้ำมันจังบ่อันออก บ่กระเด็นออกเพราะว่าฝั่งหนึ่งเป็นกำแพงเห็นเพื่อนๆเห็นบ่ฝั่งนั้นเป็นกำแพง ทั้งนี้ยายกบก็จะเอาอิฐ บล็อกที่เหลือจากทำบ้านเนาะ เหลือจากก่อสร้างเหลือจากทำบ้านยายกบก็เอามากันเป็นแถวยาวมาตั้งแต่นู้นทาง ฝั่งทางนู้นเพื่อนๆเดี๋ยวให้ยายกบได้ ปลูกผักก่อนเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายกบจะ พาเพื่อนๆมาชมสวนยายกบวันนี้ได้เกี่ยวหญ้าไปก่อนเพื่อนๆเกี่ยวหญ้าทำความสะอาดไปก่อนเนาะเดี๋ยว เสร็จแล้วเรียบร้อยได้ลงผักลงอะไรแล้วยายกบจะ มาอัปเดตกับเพื่อนๆอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนจ้า